สวัสดีค่ะวิดีโอนี้ก็ตามใจวัยรุ่นเลยนะคะพอดี FC ของพี่อ้อมขอมานะคะขอให้พี่อ้อมสอนพับแหวนแบบนี้นะคะซึ่งพับจากธนบัตรค่ะพี่อ้อมก็มี FC กับเขาเหมือนกันเลยนะคะวันนี้พี่อ้อมจะสอนแบบง่ายๆเลยนะคะพี่อ้อมจะยกตัวอย่างเป็นธนบัตรแบงค์ละ20แบบนี้ค่ะนี่นะคะขั้นตอนแรกพี่อ้อมจะหงายฝั่งนี้ขึ้นนะคะซึ่งคุณผู้ชมจะใช้ฝั่งไหนก็ได้ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการพับครึ่งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นธนบัตรแบงค์ไหนก็ได้เลยนะคะซึ่งแต่ละแบงค์นะคะจะกว้างเท่ากันค่ะแต่ว่าความยาวจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ จะให้เท่ากันแบบนี้เลย แล้วรีดเส้นให้เรียบๆเลยนะคะ ซึ่งธนบัตรใหม่นะคะค่อนข้างจะพับยากนิดนึงนะคะแบบใหม่จะพับยากค่ะเราก็จะได้กับเส้นแบ่งครึ่งกลางแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะพับขอบทั้งสองข้างนะคะเข้ามาให้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางตรงนี้เลย นี่ค่ะเสียงดนตรีพี่อ้อมก็มาแล้วนะคะรถไถคันเบ้อเร่อเลยนะคะกำลังจะวิ่งผ่านค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะพับขอบลงมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราจะรีดเส้นให้เรียบๆคมๆเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ทำการพับทั้งสองข้างประกบเข้าหากันแบบนี้ค่ะก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะวัดจากขอบเข้ามาค่ะพี่อ้อมจะวัดจากฝั่งขวามือนะคะวัดจากขอบเข้ามา5 เซนติเมตรครึ่งค่ะ ธนบัตรแบงค์ละ20เราจะวัดเข้ามา5 เซนติเมตรครึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นธนบัตรแบงค์ละ50จนถึง 1,000 เราจะวัดเข้ามา6 เซนติเมตรค่ะเสร็จแล้วพับลงมาแบบนี้เลย นี่นะคะให้ได้ลักษณะนี้นะคะนี่ค่ะแบบนี้เลยหลังจากนั้นเราจะพับเข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะคะ พับเข้ามาค่ะ โดยให้เส้นตรงนี้นะคะ ตรงกันเป็นแนวเดียวกันแบบนี้นะคะ ซึ่งจุดสังเกตง่ายๆค่ะส่วนนี้จะเป็นมุมแหลมๆแบบนี้เลย แล้วเราก็ทำการรีดนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพับส่วนนี้นะคะมาด้านหลังค่ะ แบบนี้เลย แล้วพับอ้อมเข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้ได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเก็บมุมส่วนนี้นะคะเข้าไปในช่องตรงนี้เลยตัวนี้ก็จะเป็นช่องสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะเราก็จะพับมุมส่วนนี้ดันเข้ามาเลย นี่ค่ะซึ่งเสร็จแล้วก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะนี่ค่ะแบบนี้เลยไก่เสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะม้วนส่วนนี้นะคะส่วนปลายฝั่งนี้ค่ะใส่เข้ามาในช่องตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ วิดีโอนี้ก็ตามคำขอของ FC ของพี่อ้อมเลยนะคะวัยรุ่นฟันน้ำนมนะคะพอดีพี่อ้อมไปส่งหลานที่โรงเรียนค่ะน้องก็จำพี่อ้อมได้นะคะแล้วก็ขอเข้ามานะคะ นี่ค่ะเราก็ดันส่วนนี้เข้ามาแบบนี้เลย ดันเก็บเข้ามาแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าพับยากนะคะ แต่ถ้าดันเข้าไปยากนะคะเราก็สามารถพับมุมตรงนี้เข้ามาเล็กน้อยก็ได้ค่ะ นี่นะคะให้ส่วนปลายตรงนี้เล็กกว่านะคะ แล้วใส่เข้ามาในช่องตรงนี้เลย แล้วเราก็ทำการจัดส่วนนี้ให้โค้งๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่เข้าไปที่นิ้วของเราได้เลย นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการพับง่ายมากเลยนะคะสำหรับวิดีโอหน้านะคะพี่อ้อมก็จะมาสอนพับแหวนจากธนบัตรเป็นรูปอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามเลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ